ริงปีนี้ถือว่าเป็นปีเอ่อคอลเลกชันที่ สาม แล้วของ UNIQLO กับ Marimekko นะคะ แต่เป็นหนึ่งในคอลเลกชันที่บามชอบที่สุด เพราะว่าบามทุกปีบามจะเฝ้ารอแล้วก็ตั้งตารอ UNIQLO บอกว่าคอลเลกชันปีใหม่อ่ะบอกว่าช่วง Fall Winter เขาจะออกอะไรมานะคะ แล้วพอปีนี้เป็น collab แบบเนี้ยรู้สึกว่าชอบมาก เพราะว่า inspiration เขาอ่ะเป็นเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่บามชอบบามชอบไป trekking ชอบไปเดินป่า ชอบต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาธีมเขาอ่ะคือ sunrise to sunset ก็คือจะมีทั้งเซตเป็นสีสีสดใส สีส้ม สีครีม แล้วก็จะเป็น sunset ที่เป็นแบบว่าโซนที่บำเลือกใส่วันนี้ค่ะ คือเป็นแบบสีกรม สีดำอะไรแบบเนี้ยจะดู mystery นิดนึง ก็เลยรู้สึกว่าเป็นคอลเลกชันที่ประทับใจมาก ๆ เลย
แสดงว่าคอลเลคชันนี้มันก็ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของแบมเลย
ตอบโจทย์มากค่ะ เพราะว่าทุกๆ ปีเนี่ยเราก็จะช้อปปิ้ง UNIQLO อยู่แล้ว มันเป็น must have item เนาะแล้วด้วยความที่ดีไซน์เขา timeless มาก ๆ คือใส่ทุกปีก็ได้
อ่า
แล้วไป match กับอะไรก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าปีนี้เพิ่มพิเศษคือมีdetail เป็นลายสี่ลายที่เขาเลือกขึ้นมาของ Marimekko ที่เป็นลายที่เป็น signature ของเขาเหมือนกัน อย่างลายที่แบมใส่อันนี้คือลาย Bumblebee ค่ะ ทุกคนต้องสังเกตนิดนึงเขาจะมีแบบว่าผึ้งตัวน้อยแอบซ่อนอยู่อะไรเงี้ยค่ะ
เออ
แต่ยังมีความแบบ timeless ยังมีความเบาของ UNIQLO ผสานเข้าไปก็เลยรู้สึกว่าเออตอบโจทย์ชีวิตอะชอบ น่ารัก อยากใส่เลยวันนี้บินเลย
ถ้าจะให้แนะนำกับคนที่อยากจะลองแต่งตัวสไตล์แบบนี้ดูบางคนก็เอ๊ะจะหยิบจับยังไงมันจะเข้าง่าย
ค่ะ
UNIQLO เขาจัดไว้ให้แล้วมันยังไงได้
ใช่ คือเขาคิดมาให้แล้ว คือเขาจะมีแบบว่า matching ไว้ให้ทุกคนเลือกอยู่แล้วนะคะ ใครที่แบบว่าไม่อยากเลือกเองเนี่ย ก็สามารถไปช้อปปิ้งคอลเลกชันเริ่มพรุ่งนี้นะคะ ก็อาจจะเห็นแบบรูปของแบมกับยะอยู่ในนั้น แบบว่าดูว่า เฮ้ย แบบว่าเรา match มาให้แล้วทุกคนชอบลุคแบบไหนนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครเป็นคนชอบ mix and match เอง สนุกสนุกเองเนี่ย ก็สามารถที่จะเลือกอย่างสมมติเลือกสเวตเตอร์ตัวนี้ไป match กับ outfit ตัวอื่นที่ทุกคนมีอยู่แล้วก็ได้นะคะ เพราะว่าความที่เขาเรียบง่ายแบบเนี้ยมันก็สามารถที่จะ mix and match ได้ง่าย แล้วก็สามารถสนุกได้มากขึ้น เพิ่มสีสันให้ตัวเองได้เลยแบบเป็นในแบบที่ตัวเองอยากเป็นได้เลยค่ะ
แสดงว่าเราก็เล็งไว้หลายชิ้นเหมือนกัน หรือทุกชิ้นเลย
อันไหนไม่เล็งมั่งดีกว่า ค่ะ
เอออ่ะให้ฝากเลยค่ะ ว่าไม่ว่าแฟนๆไม่ควรพลาดคอลเลคชันนี้ของ UNIQLO กับ Marimekko ยังไงเพราะอะไร
ค่ะ ก็จริง ๆ ทุกคอลเลกชันอะของทั้ง Marimekko แล้วก็ UNIQLO เนี่ยจะบอกว่าทุกคนไม่ควรพลาดอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าให้เลือกเนี่ยหนึ่งคอลเลกชันในหน้าหนาวปีนี้เนี่ยผมก็มองว่า UNIQLO X Marimekko Fall Winter สองพันยี่สิบสี่ ปีนี้เป็น must have item แบบหลายตัวมากด้วยความที่แบบ คือลวดลายโดดเด่นหนึ่ง แล้วก็ธีมคือน่าสนใจ แล้วก็สามารถ mix and match ได้หลายลุคเพราะเขาคิดมาให้แล้ว accessories ก็น่ารักมากนี่ อันนี้แล้วก็มีกระเป๋าที่แบบว่าจุของได้เยอะมากทุกคน อันนั้นเป็นหนึ่งใน must have item เลยทุกคนต้องมีนะคะ แล้วก็คือคอลเลกชันเนี้ยพิเศษจริงๆ อยากให้ทุกคนเริ่มไปกดเข้า wish list ได้เลยนะคะ แล้วที่สำคัญคือถ้าช็อปพรุ่งนี้ก็สามารถมาร่วมสนุกมาทำ candle กันได้พรุ่งนี้ที่บูธที่นี่ด้วยนะคะที่ Central World ค่ะฝากด้วยค่ะ
อัปเดตตอนนี้นะเนาะเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้ชีวิตวุ่นยังวุ่นวายอยู่ไหมหรือว่าพอมีเวลาได้พักเพราะว่างานก็ดูยังเข้ามาต่อเนื่อง
ค่ะก็ชีวิตเหรอช่วงนี้งานก็ยังมีเพราะว่าเรียกได้ว่ายังทำหลายอย่างอยู่เพราะว่าตอนนี้ทำเพลงอยู่ค่ะกำลังจะ
อ่า
launch แล้วเดือนหน้าอีกไม่นานฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะเพิ่งถ่าย เอ็ม วี ไปฝากติดตามด้วยว่าจะได้แขกรับเชิญมาเป็นใครค่ะ
อ่ะ
ตอนนี้เราดูเดินสาย เกี่ยวกับเพลงยาวๆเลยเนาะ
แบบ
เออเป็นเรียกได้ว่าลองดูละกันว่าแบบเหมือนอ่าเราลองแสดงแล้วเราชอบอยากรู้ว่าเราจะชอบเพลงด้วยไหมเนี่ยค่ะก็เปิดโอกาสให้ตัวเองแล้วก็ลองทำดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังอยู่ใน
อ่า
process เพราะว่าเพลงยังไม่ launch เนาะแล้วก็แบบว่า มันยังมีอีกหลายขั้นตอนมากๆเดี๋ยวจะต้องมี fan meet มีนู่นมีนี่อีกอะไรเงี้ยก็อาจจะฝากทุกคนติดตามด้วยค่ะ
แล้วแล้ว spoil ได้ไหมว่าแบมกับเพลงที่ออกมามันจะเป็นสไตล์ไหน
ก็เป็นอาจจะเป็นสไตล์ที่ทุกคนคาดไม่ถึงก็ได้
อ๋อ
เออแต่ว่าก็จะยังมีความสดใสยังมีความขี้เล่นใน part ที่แบบว่าทุกคนยังเห็นแบมอยู่อะไรเงี้ยค่ะแต่ก็จะใส่ความเป็นตัวเองมีเนื้อบาง
เออ
part ที่แบมเขียนเองอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าทุกคนหวังว่าทุกคนจะชอบละกันแบบว่าฝากฝากทุกคนด้วยค่ะอีกไม่นานเกินรอ
พอ
เออ
พอลองทำแล้วเราชอบด้านนี้ของตัวเองไหมคะ
ชอบนะคะรู้สึกว่ามันเป็นการที่เราได้เข้าสู่วงการแบบ artist เต็มตัวได้เป็นศิลปินได้นั่งขลุกกับตัวเองได้ดึงความคิดดึงประสบการณ์ในชีวิตตัวเองออกมาใช้ก็รู้สึกว่า เป็นอีกหนึ่ง part ที่ไม่เคยทำได้ลอง explore ก็รู้สึกว่า ถ้าไปมันน่าจะไปได้อีกเยอะเลยค่ะน่ามีอะไรให้ทำอีกเยอะเลย
ที่บอกว่าให้รอลุ้นว่าใครจะเป็นพระเอก เอ็ม วี
ใช่
มันจะว้าวหรือเปล่าเธอ spoil มาอย่างนี้
พระเอกหรือเปล่านะ
เออเอ้ยหรือว่าเอ้ยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เพราะว่าเพราะว่าเรา
ต้องรอลุ้นต้องต้องรอรอลุ้นรอลุ้นไม่นานเกินรอ
หรือจะไม่ใช่นะ แสดงว่าจะเป็นเซอร์ไพรส์ที่หลายคนจะแบบเอ้ยเลยใช่ไหม
ก็ไม่รู้สินะ
คนแถวแถวนี้หรือเปล่านะ
ก็ไม่รู้สินะ
ก็คือเป็น process ที่เดือนหน้าน่าจะได้เห็นกัน
ใช่ค่ะ น่าจะอีกสอง week ประมาณนี้แหละไม่นานเกินรอ
อ่า เอาจริงตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากๆเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกที่แบมทำแบบได้ทำเพลงเป็นของตัวเองแล้วก็แบบว่าได้คิด mood ทุกอย่างได้ทำงานร่วมกับผู้กำกับอะไรเงี้ยคือเรามีมี say ในผลงานชิ้นนี้เยอะมากๆค่ะก็รู้สึกว่าตื่นเต้นว่าแบบทุกคนจะชอบไหมแบบการที่เราได้เข้ามา
อ่า
control หลายๆอย่างเองอะไรเงี้ยค่ะก็ลุ้นไปกับตัวเองนี่แหละลุ้นไปกับทุกคนลุ้นไปกับค่าย
กดดันบ้างไหมคะ
ค่ะ กดดัน กดดันค่ะกดดันมากว่าแบบเออช่วงนี้แบบปลายปีแล้ว
อ่ะ
festival ก็เยอะแล้วก็แบบว่าทุกคนก็ไปเที่ยวกันอะไรอย่างเงี้ยแบบก็ก็กดดันเหมือนกันแต่ก็รู้สึกว่าเราทำเต็มที่แล้ว feedback จะออกมาเป็นยังไงก็ ถือว่าเป็นบทเรียนที่ดีค่ะก็รอรอดู
ในส่วนในส่วนของ part ละครบ้าง
อ่าเนี่ย
เรายังจะได้เห็นคุณแบมบนจอละครบนจอแก้วอยู่ไหม
เร็วๆนี้
ก็ต้นปีต้นปีค่ะต้นปีมีน่าจะ
อ่า
on เรื่องหนึ่งรักหักหลังถ่ายจบไปแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะแล้วก็คิดว่ากลางๆปีอาจจะมีอีกเรื่องหนึ่งที่ตอนนี้ถ่ายอยู่
อ่า
ค่ะแบบว่าใกล้เร่งเร่งปิดกล้องอยู่ค่ะถ้าถ้าแบบว่าถ่ายเสร็จก็อาจจะมีคิว on แบบคิดว่าปีหน้านะคะ
อืม
ใช่แล้วก็ปีหน้าจะมีถ่ายอีกเรื่องหนึ่งอยู่ค่ะกับทางช่องสอง
บท อ๋อแสดงว่างานละครก็มีวางคิวเป็นแผนๆไว้อยู่แล้ว
ก็ยังมีอยู่ใช่ค่ะ
มันเป็นบทที่จะแตกต่างจากเดิมไหมคะหรือว่าก็จะยังไง
แตกต่างเลยทุกทุกเรื่องแตกต่างกันไม่มีเรื่องไหนซ้ำกันเลยค่ะอย่างเรื่องที่จะเรื่องรักหักหลังเนี่ยก็จะเห็นแบบว่าเป็นตัวละครที่จี๊ดจ๊าดขึ้นมามีปากมีเสียงมากขึ้นมีสีสันมีความมั่นใจในตัวเองในเวอร์ชั่นสองพันยี่สิบสี่มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็อย่าอย่าหยิกกันแรงนะคะ
หลัก เออ อ่ะนี่เราแอบทักไว้ล่วงหน้าแสดงว่าต้องไม่ธรรมดาเรื่องนี้
คือเราจะเปลี่ยนร้ายเลยเหรอ
ก็รู้เรื่องอยู่
ร้ายไหมร้ายไหมหรือว่าแค่จี๊ดจ๊าดเฉย
อืมต้องไปติดตามค่ะต้องไปติดตามเพราะว่าในเรื่องมันก็จะแบบ เป็นบทที่เรียกได้ว่าหักมุมหลายหักมากเลยอะไรเงี้ยค่ะก็อยากให้ทุกคนติดตามไม่อยาก spoil
ๆเออ
คิดว่ารอบนี้ความสวยเราจะสร้างเรื่องอีกไหม
เออ
หืม ตอนตอนขวัญฤทัยเราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะสร้างเรื่องอะไรค่ะ ก็เลยไม่แน่ใจเหมือนกันบอกไม่ได้
แต่ว่าความร้ายอาจจะสร้างเรื่องหรือเปล่ารอบนี้
<laughs> ก็หวังว่าจะไม่ <laughs> ค่ะ ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค ได้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ